สำหรับการเลือกม่านของ PASAYA ที่เป็น Pet Friendly อะค่ะ คือจริงๆแล้วอะคืออูเปลี่ยนม่านมา สาม ชุดแล้วค่ะ เพราะว่าคือเวลาที่เวลาที่เรารับแมวเด็กเข้ามาค่ะ เขาก็มักจะมีความซน พอมีความซนปุ๊บเขาก็มักจะเล่นม่าน แล้วทีเนี้ยพอม่านมันพังแล้วก็รู้สึกว่าม่านอะคือมันเป็นส่วนสำคัญมากๆที่จะทำให้บ้านเราอะเปลี่ยนมูดหรือว่าทำให้บ้านเราอะสวยขึ้นได้ ทีนี้ก็เลยลองค้นดูข้อมูลดูว่า แล้วมันจะมีม่านแบบไหนไหมที่มันจะค่อนข้างทนกับรอยขีดข่วนแล้วก็เป็นมิตรกับในส่วนของน้องแมวของเราด้วย แล้วทีนี้ก็เลยเจอในส่วนของ PASAYA จากในเพจเอง พอเจอปุ๊บเราก็เลยลองศึกษาหาข้อมูลแล้วเราก็เลยชอบแล้วก็เลยตัดสินใจใช้บริการของ PASAYA ค่ะ สำหรับความประทับใจนะคะก็คือหนึ่งเลยคือเขาจะไม่มีส่วนผสมของฟอร์มาลดีไฮด์ที่เป็นอันตรายทั้งกับเราแล้วก็ทั้งกับน้องแมวค่ะ แล้วก็อย่างที่สองเลยคือนวัตกรรม Sanitize ค่ะ ซึ่งจะช่วยทำให้ผ้าม่านเนี่ยไม่อมฝุ่นนะคะ แล้วก็ป้องกันเชื้อไวรัสแล้วก็เชื้อแบคทีเรียได้ด้วยค่ะ อย่างที่สามเลยคือสะท้อนน้ำเวลาที่น้องๆสเปรย์ใส่ผ้าม่านเนี่ยเราก็แค่เหมือนเอาน้ำอ่ะไปฉีดที่ผ้าม่านแล้วก็เช็ดออกได้เลยนะคะ แล้วก็อย่างที่สี่คือสำคัญมากๆสำหรับน้องแมวบ้านไหนที่ซนๆนะคะ ก็คือเขาจะช่วยป้องกันรอยขีดข่วนจากเล็บของน้องแมวได้ด้วย พอพอมันมีอะไรที่มันทนรอยขีดข่วนแล้วก็เป็นมิตรกับน้องแมวทั้งหลายเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่า เราสามารถปล่อยให้แมวของเราอะคือซนได้เต็มที่เลย เราไม่ต้องกังวลใจว่าคือเฮ้ยเราจะต้องขังเขาไว้ไหมหรือว่าเราจะต้องแบบ protect ในส่วนของม่านเราไว้มากเกินไปหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะสามารถใช้อิสระในชีวิตเขาได้อย่างอย่างเต็มที่แล้วก็เป็นสาเหตุหลักๆเลยที่ทำให้เลือกของ PASAYA ด้วยค่ะ